รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะเรียงร้อยถ้อยความตามคำเล่าโบราณกล่าวเอาไว้ ในตำนานพญานาคทั้งเก้า เจ้าบาดาลมีฤทธิ์เดชสารพันต่างกันไป หนึ่งพญาอนันตัง นาคราชลำตัวใหญ่ยาวสามารถพัน รอบรอบได้ พระนารายณ์ทรงรัก ดุจ
หยุด หยุดก่อนหยุดก่อน หยุด ท่านอนันตนาคราช การทำสงครามนั้น มีแต่เสียเลือดเนื้อ ท่านก็รู้ มันไม่มีอะไรดีขึ้น มีแต่ความสูญเสีย เราคิดว่าท่านกลับไปเถอะ
เจ้าเป็นอะไรเหรอ ที่จะมาสั่งข้า เจ้าไม่มีสิทธิ์เลยนะ ไอ้การสงครามเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของข้าและเจ้า เจ้าจะมาสั่งให้ข้าหยุดได้ยังไง ฮะ
ท่านอนันตนาคราช ท่านอย่าหลงเงาตัวเองเลย เงายังไงก็ยังเป็นเงาตราบใดที่แสงไม่สาดส่องต้องกาย เงาท่านก็จะหมดไป แต่การทำสงครามทุกที่ ท่านคิดว่ามันจะดีเหรอ เมืองของเรา รักความสงบ ไม่ชอบความรุนแรง แต่ที่เราร้องขอท่านนะ เราเห็นแก่พลเมือง ไม่อยากให้ล้มหายตายจากไป
เจ้ามาสั่งข้าทำไม แต่ที่เจ้ายกมานี่ ถ้าไม่ใช่สงคราม แต่เจ้ายกมาทำไม
ที่เรามาครั้งนี้ เราต้องการมาขอร้องเจ้า ว่าหยุดทำสงครามเถอะมันไม่มีอะไรดีขึ้น เราไม่ใช่ยอมแพ้ท่าน แต่ขอให้ท่าน นึกถึงความสงบ ท่านคิดดีๆสิ
ถ้าข้าจะขอร้องเจ้าบ้าง เจ้าจะให้ไหม เจ้ากลับไป ถ้าไม่อยากให้ทหารล้มตาย ล้มเจ็บกันเป็นระนาวแบบนี้ เอาไหม ฮะ
นี่ท่านมาบังคับใจเรานะ เมืองของเรา ถึงแม้เป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าเราไม่ยอมแพ้ ท่านอยากจะให้เรากลับใช่ไหม แต่ที่เรากลับ เราไม่ใช่จะยอมแพ้เจ้า
อืม
แต่เมื่อเจ้าให้เรากลับ เราก็จะกลับพวกเราถอย
เพชรพยาธร ขี้ขาดตาขาว โถ่เอ้ย
อนันตนาคราช เออนักพวกเราลุย อนันตนาคราช นี่ก็จะแน่แล้ว ลูกพ่อ ลูกอยู่ไหนเนี่ย ลูกพ่อ ฮะ ลูก ลูกพ่อ โอ้ลูกพ่อ ไม่นำมาตาย ไม่นำมาตายเพราะสงครามเลย มันไม่เคยทำอะไรดีขึ้น โอ้ลูก ขอวิญญาณเจ้า จงไปสู่สุคติเถอะลูก เกศลา ลูกพ่อ
ถ้าชาติหน้ามีจริง เจ้าเกิดมาเป็นลูกพ่ออีกนะ ชาตินี้ เจ้าบุญน้อยเหลือเกิน ความผิดของพ่อ พ่อขอให้ดวงวิญญาณของเจ้า จงไปสู่สุคตินะลูก ชาติหน้ามีจริง เธอเกิดมาเป็นลูกกันอีกนะ
อันดับเป็นดักละ เป็นไง เจ้าก็ต้องเสียลูก เราก็ต้องเสียลูก เพราะความใฝ่ฝันของเจ้าใช่ไหม
เพราะเจ้าไม่ใช่เลย จะบอกว่าไม่มีรบสงครามแล้ว
จะกลับมาทำไม เฮ้ย กลับมาทำไม เพราะความมุทะลุของเจ้าเราถึงมาเราเป็นสายเลือดกษัตริย์เราไม่ยอมให้เจ้าไปรังแกข้า เป็นไงล่ะ ในที่สุดดูผลงานของเจ้าสิ
งานนี้ มันไม่ได้สูญเสียเพราะเจ้าคนเดียวหรอก ข้าก็สูญเสียเหมือนกัน แม้แต่ ชีวิตเอง กับชีวิตของข้า มันก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว รู้ไหม
เรารู้แล้ว ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ มันไม่มีอะไรแน่นอน เจ้าก็จงยกโทษให้ข้า ข้าก็ยกโทษให้เจ้า เราอภัยให้กัน ให้กันนะ
เข้าใจ เข้าใจแล้ว ข้าอภัยให้เจ้า แต่ข้า กับเจ้า ไม่เหลืออะไร ไม่ว่าลูก หรือชีวิตของเราเอง
ต่างคนต้องไม่เหลืออะไร
นาคี พี่ว่าจะไปกับพี่เถอะ
เพคะเสด็จพี่
ไปไปกัน ตามพี่มา
เสด็จพี่ดึงน้องทำไมเพคะเราจะไปไหนกันเพคะเสด็จพี่
ไม่ไปได้ไงล่ะก็ข้างหลังอะต่อสู้กันซะใหญ่เลย พี่ว่าไปกับพี่เถอะ ก็หนีไปให้ไกลจากที่นี่ไง
แล้วเสด็จพี่จะไปไหนเพคะ
พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ต้องไปที่ไหน เจ้าคิดว่าพี่ควรไปที่ไหนหรือ
นาคีพอรู้แล้วเพคะว่าเราควรที่จะไปที่ไหน
ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปกันเถอะก่อนที่มันจะช้าเกินไปกว่านี้ ไป
เสด็จพี่รอน้องด้วยเพคะ เสด็จพี่รอนาคีด้วยเพคะ
นาคี
เสด็จพี่รอนาคีด้วยเพคะ
นาคี
เสด็จพี่เพคะนาคีเกือบเอาตัวไม่รอดเพคะนาคีไม่รู้เลยว่าเมืองมนุษย์จะยากเย็นถึงเพียงนี้เพคะเสด็จพี่
ตัวพี่เองก็ยากเหลือเกิน ตัวพี่เองก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันพี่ก็ไม่เชื่อว่าเจ้าจะหนีตามพี่มาจนทัน
แล้วตอนนี้เสด็จพี่สิงหราจะทำยังไงต่อไปล่ะเพคะ
ตัวพี่เองพี่ก็ยังไม่รู้ว่าพี่จะทำเช่นไร แต่พี่ดูไปดูมาใจพี่ ก็อยากจะกลับไปช่วยเขา
อย่านะเพคะเสด็จพี่
แต่พี่ก็รู้มาว่าที่ผ่านมา พ่อของพี่ได้ทำศึกในคราวนี้เหมือนที่พี่ได้เจอมาในตอนนี้ เอาเถอะนะ พี่ก็ยังจะคิดอยู่ ว่าพี่ต้องทำเช่นไร
พี่นาคี
รอจันมณีด้วยเพคะพี่นาคิน
นาคีอยากให้เสด็จพี่กลับไปบำเพ็ญเพียรศีลที่เมืองบาดาลของเรานะเพคะ เสด็จพี่จะทำอย่างไรต่อไปล่ะเพคะ
เอาอย่างนี้ละพี่ว่า ก่อนที่พี่จะต้องไปบำเพ็ญเพียรศีล พี่อยากจะเล่าให้เจ้าฟังว่า เมื่อครั้งก่อนที่พี่ยังเยาว์วัยนะ พี่ถูกเก็บมาเลี้ยง จากสนามรบ ที่เราได้สู้รบกันในครานี้ และพี่ได้เกิดมี พระยาดำแสง ได้เก็บพี่ไปเลี้ยงอุ้มชูมาตั้งแต่เด็กจนโต พออยู่มาวันหนึ่ง พี่ก็แอบไปได้ยินเสด็จพ่อ กับเสด็จแม่ ได้บอกว่าพี่ไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของท่าน
สิงหรา ไม่ใช่ลูกในไส้ของเรา
หลังจากนั้น พญาดำแสง ก็ได้เลี้ยงชูพี่มา แล้วก็บอกพี่ว่า ให้พี่ไปตามล่าคนที่ชื่อมังตรา ซึ่งในคราวนั้นพี่ก็ยังไม่รู้ว่ามังตราคือใคร จนพี่ก็ต้องมาถามเสด็จพ่อ และเสด็จแม่ของพี่ เขาก็บอกว่า คนที่ชื่อมังตรา เป็นพ่อที่แท้จริงของพี่
โอ้เสด็จพี่
ข้าสงสารเจ้านะ อยากให้เจ้ามีชีวิตที่ดี ข้าถือว่าความกับเสด็จพี่ของข้า
นาคีเข้าใจเสด็จพี่นะเพคะ
พี่ขอบใจเจ้า ที่เจ้ายังเข้าใจพี่ หลังจากนี้ต่อไปเราจะเอายังไงกันนะ
พี่นาคินรอจันมณีด้วยเพคะพี่นาคิน พี่นาคินรอจันมณีด้วยเพคะ เสด็จพี่นาคินรอจันมณีด้วยนะเพคะ
จันมณีน้องตามมาทำไม
เสด็จพี่นาคินจันมณีขอตามไปด้วยนะเพคะ
น้องต้องกลับไปเสียเถิด น้องต้องกลับไปอยู่ในโลกมนุษย์ น้องตามพี่ไปไม่ได้หรอก
พาจันมณีไปอยู่ด้วยนะเพคะเสด็จพี่
โถจันมณี น้องจงกลับไปเสียเถิดได้เวลาสมควรของพี่แล้ว
เสด็จพี่นาคี เสด็จพี่นาคี รอจันมณีด้วยนะเพคะ
นั่นคือเป็นสิ่งที่เราได้สร้างกรรมเขาเรียกกรรมเผ่าพันธุ์ กรรมที่ราชบุตรหรือราชโอรสของเจ้าเจ้ามากินข้าเสมือนหนึ่งเจ้าก็มีบาปราชโอรสของเจ้าที่เกิดมาก็มีบาป
จะเรียงร้อยถ้อยความตามคำเล่าโบราณกล่าวเอาไว้ ในตำนานพญานาคทั้งเก้า เจ้าบาดาลมีฤทธิเดชสารพัน ต่างกันไป หนึ่งพญาอนันตะ นาคราชลำตัวใหญ่ยาวสามารถพัน รอบโลกได้ พระนารายณ์ทรงรัก ดุจน้องชายมีงอนใหญ่และมีเสียนมากเป็นพันสองพญา